นี่แหละเป็นฉบับสุดท้าย
ป้าบ่ายเจยนู่นนะ
เออบายเฉยวังนี้ บายเฉยคืน
ใช่ไม่รู้
กลางวันนั้นคือบายเฉยคือได้ปักป้อนป้อนคลายมั่งแต่กลางคืนไม่บายเฉยเลย
อืม ปันเปลือ
เล่แต่ก้าวรุง
เก้าร้อยนี่
เอ็นคนตายขึ้นมาโพสใน Facebook
อันนู้น
เออ
มันทะเลเร็ว
แน่เร็ว
อันนู้น
โพสว่าเปลือนี่นี่ฉันเองนะ
อืม
ฉันโดนทำร้ายนะ
อันนู้น
ปนูปนี้ผมกดพองเลยว่าลุงอันกดพองเลย
กูเอา
มันจะเบี้ยว
อ๋อ
ที่คนเหนียวกันนะ
อ๋อ
อืม
ผมไม่กันแล้วไม่ใหญ่ได้นอนเลยขึ้นกันที
เฉย
ไอ้ก้าวมาได้เล่ไหม
อืม
แต่ว่าไอ้เล่กล้วยอยู่
เฉย
มีดูกับก้าวก้าวก็ตามก้าว
อืม
ตุ้งก็รุ่นรุงตัวรับโรนกล้วยมันย้อนก้าวปลักตกลงปลักไล่
อืม อืม
ต่อกล้วยไม้กันต่างบ้านนู่นแหละขึ้น
โอ้เลยปลัก
เออว่าก็รุ่นต่างขึ้นก็ไม่ปักเลยนี่แหละขึ้นไอ้ปอว่าเดี๋ยวใจไอ้เนี่ยเวลาปะโปดจักเดียวตึงมันรอบลายไง
อืม
เออตึงมันทีนี้มันเป็ดมันปลิวขึ้นมา
โอ้ปั่นปลือวะ
ไม่รู้ก็แต่ว่าไม่กับลาวขึ้นมาก็เก็บตันไรมันก็แต่ว่ากันอยู่เลยขึ้น
ข้าวมันปั่นปลือวะ
แต่ว่าก้าวนี้มันกระตบต่างเม็ดกันผมว่า
กระตอบกระตอบผมเลยนี่แหละนี่ตากระพู
ใช่อะ
ลึกมันแนวเลยอีหลูลังเหรอตา
โอ้ ปีที่กระตบปีตรงนั้นแต่ว่ากระตบผมกระตบนักกันหรอ
ตั้งเรื่นแล้วก็กล้วยติดกัน
เออกล้วยที่ตรงนั้นไม่เต่าโดย
สวย
ไอ้ที่ไม่ได้กินข้าวกันดู
อ๋อ
กระตบจนโอดนั่น
จริงเหรอ
มัน
สวยอ่ะ
เนี่ยมันกว้าวแต่ก้าวก้าวไม่อุ้ง
อืมบ้านเราก็ไม่ได้กินกัน
อัน
จริงเออ
ไม่ได้กินที่กันเลย
มัน
กว้าวก้าวกันเลย
ไม่จาน
ไม่หนัวกว้าวก้าว
ไม่จาน
ก็คงโลกว้าวจังแต่ว่ากว้าวบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวใจถึงห้ามาแล้วมาแล้วมาไม่เรา
อันนู้
เออแต่อยู่ปานนั้นเลย
ก็เรากับกว้าวปวดเดี๋ยวมาแล้วมาแล้ว
ไอ้ร้อย
ก็คนไล่เต็มจังเลย
อ๋อ จ้าของเปลือยตายเดี๋ยวเรามัน
เออแล้วต้องตั้งเรือนเม็ดแต่ไปตอนนี้วังนี้ก็ร้อยได้
ปันเปลือ
โอ้มาตึงมาจากก็กดกลิ้งก็ได้แล้ว
อ่า
ช่วยโยนลิ้วกลุ่มกลุ่มเต็มเม็ดตัวเจ้ามา
โอ้แต่ว่าเจ้านี่ไม่ได้นอนเลยนี่นี่ก้าวนี้ไม่รู้ได้ตัวโดยนะน่าอดไล่วันเหล่านี่โรง
ไม่รู้ ไล่วันลาวเนี่ย
เรามาปล่อยยัดพุ่งที่นี่ก็เปล่าเหล่านะ
อืมไม่ด้าน ไม่รักเม็ดจริงไม่ออก
เราเอ็นดูว่ารุ่นปุ่มหรอไอ้นู้เออว่าไปตานู้เราไปอุ้งอะไรนี่
อันนี้ไม่ออก โอ้ยอะไร
อุ้งข้าวเนี่ยแต่นี่ไม่ท่านหนึ่งปลานู้ไม่กว่านู้ ต้องไปอุ้งนู้
อืมแล้วได้กินแตกเลือดหรือไม่ก็รู้ของเรา
ไม่รู้ ไม่จบเปลือกข้าวนี่
ข้าวนี่จบนี่ตายหรือไม่ไม่รู้กันเลย
อานู้
เออไม่ใช่รู้นี่ไม่ใช่รู้เต้น
ไม่ว่า ไม่ว่าใครพูดมา
พี่เนี่ยพูด
อันนู้
อืมพี่พูด
คนใต้พูดได้กันนู้
ได้พูดได้หรือพูดพูดไม่ได้หรอก
เราพูดแล้วถึงเน็ตยังบ่นวันยังอยู่
อืมเหมือนว่านี่คนเล่นกันตัวบ้านตัวเมืองจนไม่รู้ที่
ไม่
โจเจียวคนเล่นไปตึงกุ้มนรกแล้วนู้ตะวันนู้เออเล่นกันเม็ด
อ๋อนู้ โอ้เลยว่าชื่อที่ยมบ้านพูดที่ว่าเป็นกระแสไวรัลอยู่นะ
<laughs> โยมมาบ้านพูดกันเลย
แต่ก็เล่นกันเล่นตอนกว่าก็เล่นกับผมมาเต็มผมมา
จริง จริงจริงจริงก็ก็มาไอ้ควัน
อันนู้ ควายควัน
ผมยังเบอร์ตู้ไปโยมมาบ้าน
อันนู้
เอาจากตัวไหม
เออเบอร์อะไร
จุนเจ็ดรอง
ดูเหยียดรอง
รองหนึ่งหก
รองหนึ่งออก
หกรองหนึ่งห้า
เบอร์ค่อย
เบอร์โยมมาบ้าน
อันนู้
ตู้ไปได้ ตู้ไปตามได้ว่าตายเวลาก็ตายก็ตายกันหรือก็ตายเลยไปไหน
เดี๋ยวแรงเหรอนี่แรงได้ปูนี่เจ้า
เออ เดี๋ยวปืนไม่นอนล่ะเพื่อน
หลังคุณเล่แต่ก้าวไม่น้อยกับเพื่อนเลย
นี่โม่นะตอนใดล่ะนี่โม่เรา
อืมหลายวันหมดเลยเพราะว่าโรงพยาบาลเต็มตรงนี้
เออ
อืม
เห็นดูโม่นะ
อืมเห็นดูเราตะเบิกเพื่อนเลยนี่